ค่ะวันนี้บ้านสวนก็มาพร้อมกับต้นกล้ากระหล่ำปมนะคะเพื่อนอันนี้เป็นกระหล่ำปมที่บ้านสวนเพาะจากเมล็ดนะคะ การเพาะเมล็ดของเขาเนาะถึงเราจะเพาะเยอะแค่ไหนนะคะแต่เวลาเราได้ผลผลิตของเขาจะไม่มากเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้บ้านสวนเหลือกระหล่ำปมไม่เยอะนะคะที่กำลังเจริญเติบโตแบบนี้เนาะ ตอนนี้เขากำลังมีปมแล้วค่ะเพื่อน เขากำลังมีปมแล้วนะคะอันนี้จะต้นเล็กเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย อันนี้เราปลูกที่กระถางอยู่ที่12นิ้วนะคะอยู่ที่12นิ้ว อันนี้ก็เป็น กระหล่ำปมเช่นกันค่ะ กระหล่ำปมถ้าเราเพาะเมล็ดแล้ว แล้วเราเอามาปลูกในกระถางเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะถ้าเขาเริ่มโตให้เรานำดินกบเล็กน้อยเนาะ ให้นำดินกบช่วงโคนต้นเขานะคะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เป็นปมให้เราเนาะ บ้านสวนเคยปลูกหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เคยได้กินเพราะว่าเราไม่รู้หลักวิธีการเพาะเนาะ ตอนนี้เราเริ่มรู้วิธีการเพาะแล้วนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นปมแล้วค่ะเพื่อนเนี่ยเขากำลังมีปมเล็กๆค่ะ นี่ค่ะปมเขากำลังน่ารักนะคะและเราก็ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนลงไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ1เดือนนะคะเพื่อนประมาณ1เดือนเนาะ ยังมีในรังโฟมอีกนะคะที่ยังไม่เป็นปมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นกระหล่ำปมนะคะเพื่อนซึ่งเราเพาะพร้อมกันนะคะก็โตจะไม่พร้อมกันค่ะ นี่ค่ะกระหล่ำปมนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะให้เรากดลงไปเลยค่ะ กบรากเข้าไปอีกนะคะเพื่อนนี่ค่ะกบรากเข้าไปเลยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เป็นหัวเนาะ นี่ค่ะ กดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็คือกระหล่ำปมนะคะตอนนี้เขาเริ่มมีหัวแล้วเนาะเริ่มเป็นหัวแล้วนะคะเพื่อนนี่เริ่มเป็นหัวแล้วนะคะ เริ่มเป็นปมแล้วค่ะ ปลูกกระหล่ำปมในกระถางนะคะ และนี่ก็เป็นกระหล่ำปมที่อยู่ในลังโฟมนะคะ ก็เริ่มจะเป็นปมนะคะ แต่ก็ ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่สมบูรณ์เนาะ นะคะ คงไม่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ